แม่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 ถอยไป
ชนกันแล้วชนกันแล้ว ช่วยด้วยโดนชน
อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเช้า อากาศแจ่มใสเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักใช่ไหมวันนี้ฟ้าใสแล้วดีใจไหมเดี๋ยวเราจะได้ไปทำกิจกรรมทางน้ำกันอย่างได้ปลอดโปร่งเดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวเช้าก่อนนะคะ
ดีใจค่ะ
เราจะเดินไปที่ห้องอาหารชื่อว่า Marketplace ค่ะเดิน
ยังไม่เคยไปเลยค่ะ
เมื่อวานเดินผ่านแล้วค่ะ <laughs> จำไม่ได้เหรอป่ะป่ะป่ะ นั่งตรงไหนดีคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นพวก station อาหารเหมือนแบบ ตะวันตกอะมีไข่ มีไส้กรอก มีพวกถั่ว baked bean อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่จะเป็นพวกขนมอบต่างๆนะคะ ที่นี่นะคะก็จะเห็นว่าเขาจะตัดให้นะทุกอย่างเลย เพราะว่ามันจะได้เรื่องของแบบว่า ไฮยีนไงความสะอาดอนามัยเนาะแล้วก็พวกเมื่อกี้เห็นแบบขนมผลไม้เขาจะตัดจัดเป็นจานไว้ให้แล้วปิดปิดไว้เลยจะได้แบบไม่ต้องไปตอกไปคุยกันเองไงอันนี้ก็จะมีเป็นแบบข้าวต้มข้าวสวยข้าวผัดเนี่ยมีกับข้าวมีผัดผักผัดเปรี้ยวหวานอะไรแบบเนี้ยกะหล่ำผัดเราก็สั่งได้ค่ะ แล้วก็ให้เขาตักให้แบบนี้ อ่าของปั๊บเป็นข้าวผัดมีผัดไก่ผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็ผัดผักกะหล่ำนะคะเอากุนเชียงไหม โอเคเดี๋ยวตักให้ ของแม่ตักข้าวต้มมา
เนี่ยค่ะเด็กจิ๋วกิน หมูเปรี้ยวหวานกับ กุนเชียงค่ะ หมูอร่อยมากเลยค่ะ เด็กจิ๋วจะชิมกุนเชียง อืม
ตอนนี้ก็ได้เวลาทำกิจกรรมทางน้ำแล้วนะคะอยากทำ
แดดเปรี้ยงเลย
แดดเปรี้ยงเลยแดดดีมาก
จริงๆไม่มีแดดก็ได้นะ
ใช่ <laughs> เราเล่นกิจกรรมไม่ต้องมีก็ได้แต่มี
ตอนนี้กิจกรรมเนี่ย
ไม่เป็นไร นี่ไงมาตรงนี้ค่ะ
อืม
อ่าตามมาเลย
เฮ้ยนี่ไงมีคนเล่นระบายแล้ว
ใช่ มีคนเล่นเรือใบมีคนพายเรือ แล้วก็ถีบเรือเป็ดด้วยครบ อ่ากิจกรรมทางน้ำนะคะ ที่ในลากูนของโรงแรมอังสนา ลากูน่าก็จะมีหลายอย่างมีที่เห็นนี่เรือเป็ด มี อันนั้นพายแคนูมี
เต้นบอร์ด
paddle board แล้วก็มีเรือใบค่ะ
จริงๆอยากเล่นเลยไม่
เดี๋ยวน่าจะเป็นของเราเป็นอะไรก่อนคะ
แคมูลเรือเป็ดเด็กจิ๋ว paddle board
ฮะ ทำไมอะคะเล่นเรือเป็ดต้อง
<laughs> แม่เรือเป็ดเหรอ
อืม
ช่วยกันหรือเปล่าคะ
หาตรงเล่นอะไรก่อนแคนูอะฮะ
จะออกเรือแล้วนะคะ
แคมูลขวาพี่ขวาขวา ขวาไม่ใช่น้ำมันซ้าย
ถอยเหรอ
ถอยถอย
ถอยถอยถอยก่อน
สนุกมากเลยค่ะ
ฝีมือฝีมือแคมูลเป็นไงคะ
ฮะ
สุดยอดเลยค่ะ
มันไม่ยากกว่าอย่างที่คิดอ่ะ
ไม่ยากกว่าอย่างที่คิดอะ
แคมูลขวาพี่ขวาขวา ขวาไม่ใช่น้ำมันซ้ายอ่ะเขาจอดสิเขาจอด
เขาจอดเดี๋ยวจะเล่นอย่างอื่นบ้างนะคะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนเบี้ยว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  เดี๋ยวแข่งกันเลยนะคะคนละลำค่ะ
ไปกับใครคะ
แม่กับลูก
เฮ้ย
อันนี้ก็
แคมูลกล้าเหรอโอ้ยเดี๋ยวแข่งนะมีสตาร์ทใครไปถึงเส้นชัยก่อนนะ
มันมีเส้นชัยด้วยเหรอให้มันไปได้ออกไปได้ตามทางไม่ไปชนฝั่งชนอะไร
ได้ คิดว่าเด็กจิ๋วน่าจะชนะค่ะ
ก็นี่ไงอ้อมทุ่นไปมาไหม
นี่น่าสนุกมากเลยค่ะ น่าจะไม่ยากมากนะคะ
ป้าแม่ไปแล้วนะ
อ่ารอเจียวด้วย
รอไม่ได้มันจะไปเรื่อยๆ
เบรกกันที่เบรกเบรก
มันไม่มีเบรก
แม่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 ถอยไป
ชนกันแล้วชนกันแล้ว
ชิดกันแล้วไม่เป็นไรเบาๆป้าเห็นเรือสีแดงป่ะที่หลังคาแดงๆอันนั้นน่ะ คือเขาเป็นเรือโดยสารนะคือบริเวณ
ค่ะ
lake ในในใน laguna เนี่ยมันจะมีโรงแรมหลายโรงแรมมีมีของเราคืออังสนา laguna มี
ของเราเหรอ
ที่เราพัก
อ๋อ
แคสเซียมีเบนยันทรีอะไรพวกเนี้ยเขาบอกว่าเรือ
ช่วยด้วยโดนชน
รับส่งระหว่างโรงแรมได้
อะไรนะ เดี๋ยวก่อนโดนเด็กจิ๋วชนค่ะ
ขอโทษค่ะ
แคมูลบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าเรือเนี้ยมันวิ่งรับส่งผู้โดยสารระหว่างโรงแรมได้ คือว่าตอนนี้ผูกเรือไว้กับเรือแม่นะผูกแล้วเห็นไหมแล้วป๊าพยายามจะมาเทียบแล้วเทียบเท่าไหร่ก็เทียบไม่ได้น้องพิมช่วยป๊าหน่อย
บุกขึ้นเรือแคมูล
ฮะ
จะบุกขึ้นเรือแคมูล
เออจะขึ้นมาแล้วมันขึ้นไม่ได้ตอนนี้ลมแรงด้วยจะบอก
เย
ตอน้นี้ขึ้นมาสำเร็จแล้วนะคะ พอป๊าขึ้นมามันไม่หมุนเลยอ่ะป๊าหนักแงเลยอ่ะ
<laughs> นี่สิบห้าเกี่ยวนะ
ตอนแรกอ่ะมันดีอยู่เลยอ่ะแบบ <laughs> พอป๊าขึ้นมาพิมพอป๊าขึ้นมาเรือมันไม่ไปเลยอ่ะ เขานอนลงไปแล้ว นอนแล้วเรือใบอ่ะโหอะไรจะชิวไปนั้นแล้วนอนบังคับด้วยนะ <laughs> เวอร์อ่ะ
สนุกมาก
สนุกปะ
สนุกมาก
สนุกมากเขาพี่ก็บอกพิมเล่นเป็นนะสามารถได้ถ้าลม
เล่นเป็นเหรอ
เล่นเล่นรู้จักทิศทางลมแล้วก็ขึ้นลม
ลมมา รู้จักทิศทางลม
upwind downwind ได้
เยี่ยม
เยี่ยมมาก
ก็คือว่าถ้าเกิดคนเล่นเป็นมาแล้วเนี่ยมาเล่นคือเป็นแขกของโรงแรมมาเล่นเนี่ยไม่คิดเงิน แต่ถ้าเกิดจะให้มีการสอนและให้เล่นเป็นเลยเนี่ยคิดสองร้อยต่อครั้งต่อการสอนครั้งหนึ่งอ่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยน้องพิมจะเล่นไอ้ paddle board
ก็ฟรีหมด
ใช่ paddle board พายแคนูเรือเป็ดอะไรพวกเนี้ยฟรี
พายให้
ต่อไปจะเป็นการเล่น
ให้ชิด
paddle board นะคะ
ให้ชิดกับ ตัวบก โอเค สลัดมือครับ ถูกต้อง อ่า ไม่ต้องจั่วน้ำเยอะลูกมันจะ
อ่า ขณะนี้แคมูลพายแคนูตามเด็กจิ๋วไปนะครับ
จะได้ไหม
เอาตามจิ๋วไปเร็วตามจิ๋วไป
เบื้อง เบื้องหลังการถ่ายทำยากลำบากมากคือเราก็พยายามเลี้ยงเรือไว้ไม่ให้มันไปหน้าเดินหลัง
ไปนู่นแล้วจิ๋วไปนู่นแล้ว
จะต้องหามถ่ายรูปไงแล้วมันพายยากมากเลยมันต้องตามทิศทางน้ำเหรอ ไม่เป็นไรแม่พยายามตามอยู่ ไม่ได้อะแค่จะหักอยู่แล้ว เออคือว่า เปลี่ยนเป็นป้าพายซิ่งมากป้าไม่ใช่จะมาซิ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวเรือคว่ำป้า ป้าเบาๆนี่ถ้าตกลงไปกล้องคุณน่ะ ก่อนเลยนะไปก่อนเลยนะนี่ลูกอยู่ในเนี่ยไม่กล้าหันไปละ
นี่อยู่นี่นะ
โอ้โห ชอบไหมลูก
ชอบสนุกมากเลย
อะไรหนุกสุด
เออสนุกทุกอย่างเลยค่ะ
สนุกทุกอย่าง
จิ๋วชอบแคนูที่สุดเพราะว่ามันง่ายค่ะและมันเร็วด้วย
จริงเหรออันนี้ไม่ยากเหรออันเนี้ย
อันนี้ก็ไม่มันก็คล้ายๆแคนูแต่ว่าแคนูมันพายปลื้บปลื้บปลื้บได้เลยอันนี้มันต้องคอยเปลี่ยนมือมันลำบากแต่มันรู้สึกหวาดเสียวกว่าค่ะสนุกกว่าแต่ว่าแคนูแคนูง่ายกว่าเรือพายจิ๋วว่า
อันนี้มันยากเหรอ เหรอ แล้วเรือใบอ่ะ มันชิลไปเหรอ
ถ้าเกิดว่ามีลมเยอะกว่านี้เด็กจิ๋วจะชอบที่สุดเลย
อย่าไปชนลูกอีกนะ อ่ะก็ดีมากเลยนะที่เนี่ยเป็นโรงแรมแรกที่เขามีกิจกรรมทางน้ำให้ครบครันมีเรือใบแคนูส่วนมากมีแต่แคนูเนาะอันนี้มี
พวกเรือใบ แบบแคนู paddle board อะไรอย่างเงี้ย
paddle board แล้วด้วยความที่เขามีบึงของตัวเองอ่ะมันอยู่ในบึงดีมากแล้วก็ปกติก็ได้แต่เล่นน้ำอย่างเดียว
น้ำเบื่อเบื่อ
ตอนนี้มีหลายอย่าง
ที่นี่ ใช่แล้วไม่ใช่ว่าสมมติว่าถ้าจะเล่นน้ำอะไรแบบเนี้ยมันก็มีสไลเดอร์มีเครื่องเล่นให้ด้วยค่ะ
สระว่ายน้ำยาวมากก็นี่เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวก่อนแล้วก็ตรงนั้นน่ะเขาเรียกว่า
กินข้าวไปด้วยเล่นน้ำไปด้วย
ใช่ ซาน่าบีชคลับมันก็จะแบบว่าอยู่ติดสระว่ายน้ำมีสระว่ายน้ำข้างหน้าอีกอันนึงเดี๋ยวไปเล่นไปกินไป
เรากินน้ำไปด้วยเอ้ยไม่ใช่กินข้าวไปด้วยเล่นน้ำไปด้วยไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
กินกินกินข้าว อ่ะไปค่ะ